พูลวิลล่าราคา 13.9 ล้านพิกัดไสยวนนะคะ อยู่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูกันนะคะ ว่าราคา 13.9 ล้านบาทมีทั้งหมดกี่ตารางวา กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำนะคะ ตามกุ้งเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ กุ้งจาก PK Property นะคะ วันนี้กุ้งจะพาลูกค้ามาดูนะคะพูลวิลล่านะคะหนึ่งในพิกัดที่ขายดีที่สุดของจังหวัดภูเก็ตนั่นก็คืออยู่แถวไสยวนนะคะพูลวิลล่าที่เรายืนอยู่วันนี้นะคะ มีพื้นที่อยู่ที่ 54 ตารางวา มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ พร้อมกับสระว่ายน้ำขนาด3คูณ4เมตรนะคะ ว่าแต่จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวตามกุ้งเข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เชิญค่ะ หลังนี้นะคะ ทุกคนหน้าบ้านของเขาจะไม่ได้กว้างสักเท่าไหร่นะคะ แต่เขาจะเน้นความลึกเข้าไปข้างในนะคะ ซึ่งตรงบริเวณที่กุ้งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นโรงจอดรถนะคะ สามารถจอดรถในบ้าน1คันนะคะ แล้วก็บริเวณโซนประตูหน้าบ้านตรงนี้นะคะ เป็นประตูออโต้นะคะ สามารถใช้รีโมทกดเปิดได้นะคะ มาพร้อมกับทางนี้เลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นประตูเล็กนะคะ สามารถเปิดออกไปรับของเวลาที่พี่แกร็บนะคะ มาส่งของให้เราได้นั่นเองค่ะจริงๆแล้วนะคะโรงจอดรถตรงนี้นะคะ สามารถจอดได้2คันนะทุกคนแต่ว่ามันจะแคบนิดนึงถ้าสมมติว่าเน้นเอาแบบสบายนะคะ ก็จอดคันเดียวได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะคะ แล้วเราขยับมาทางนี้นะคะ พอเราเข้ามาในตัวบ้านปุ๊บเนี่ย ต้องบอกก่อนนะคะว่าตัวบ้านตรงนี้เขาเป็นประตู digital door lock นะคะ ทุกคนก็คือเก๋มากๆเลยนะคะ เหมาะแล้วก็สะดวกสบายมากๆเลยค่ะ พอเราเข้ามาตรงนี้ปุ๊บค่ะทุกคนเรานะคะก็จะเจอกับบริเวณนะคะโถงรับแขกของตัวบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเขาก็ได้จัดโซฟาให้กับคุณลูกค้านะคะ เป็นโซฟานั่งก็ได้นะคะ เหยียดนอนก็ได้ตรงนี้นะคะ เป็นโต๊ะรับแขกนะคะให้หนึ่งอันนะคะ มาพร้อมกับพรมปูพื้นที่เน้นความหรูหรามากๆนะคะฝั่งนี้ค่ะก็จะเป็นโซนมุมทีวีนะคะ ทุกคนซึ่งต้องบอกเลยว่าทีวีเขาอะ จอใหญ่อลังการงานสร้างมากค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ สามารถเก็บข้าวของได้นะคะ เป็นพวกแผ่นซีดีหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ตรงนี้ได้เยอะเลยมีด้วยกันทั้งหมด3ลิ้นชักให้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะทุกคนพูลวิลล่าทุกที่นะคะ เขาจะเน้นความโปร่งโล่งสบายนะคะ ดูจากฝ้าเพดานตรงนี้สูงค่อนข้างที่จะมากนะคะ แล้วก็ยังมีนะคะเป็นฝ้าหลุมนะคะ มาพร้อมกับไฟนะคะ ให้เรียบร้อย มีแอร์ให้1ตัวนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะสระว่ายน้ำซึ่งเป็นคีย์หลักของบ้านหลังนี้เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูห้องนอนก่อนนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่าพูลวิลล่าหลังนี้นะคะเขามีด้วยกันทั้งหมด3ห้องนอน4ห้องน้ำนะคะ ตามกุ้งเข้าไปดูห้องนอนแรกก่อน ซึ่งห้องนอนแรกนะคะก็จะอยู่ตรงปีกซ้ายของตัวบ้านเลยนะคะ เปิดประตูมาปุ๊บก็จะเจอกับห้องนอนห้องนี้ก่อนเลยนะคะ อันนี้เป็นประตูนะคะทุกคนเข้ามาได้เลยค่ะ ห้องนอนค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom นะคะ ขนาดเตียงนอนของเขาอยู่ที่ประมาณ 6 ฟุตได้นะคะ ตรงผนังตรงนี้เขาก็จะมีการทำเป็นลูกเล่นค่ะ เพื่อเพิ่มความหรูหราตรงนี้จะเป็นผนังไม้นะคะทุกคน แล้วก็มีโคมไฟหัวเตียงนะคะ ใหม่มากยังไม่ได้แกะถุงเลยนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ฝั่งนะคะ พวกฝ้าเพดานต่างๆในห้องนี้ก็เหมือนกันก็คือความสูงค่อนข้างที่จะเยอะทำให้รู้สึกว่าโปร่งโล่งสบายนะคะพอฝั่งซ้ายมือของกุ้งฝั่งนี้นะคะโต๊ะแต่งหน้านั่นเองค่ะมีลิ้นชักนะคะ ทุกคนสามารถเก็บพวกสกินแคร์หรือว่าของแต่งหน้าของคุณผู้หญิงได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นกระจกกรอบไม้ค่ะทุกคนซึ่งสังเกตดูนะคะ บ้านหลังนี้เขาจะเน้น feeling แบบเป็นไม้เพื่อเพิ่มความอบอุ่นของตัวบ้านนั่นเองนะคะ ฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ช่างกล้อง pan มาทางนี้นะคะ ฝั่งนี้จะเป็นมุมโต๊ะทีวีนะคะเขาก็มีการทำเป็นโต๊ะแล้วก็เป็นระแนงไม้ให้แบบนี้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ติดตั้งทีวีให้นั่นเองค่ะ แล้วก็ ขยับมาฝั่งนี้ค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าห้องนี้มี walk-in closet เล็กๆด้วยนะคะ ก็คืออยู่มุมนี้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นตู้เสื้อผ้าแบบ built-in นะคะ สามารถเปิดประตูตู้เสื้อผ้าสไลด์แบบนี้เลยนะคะ เขาก็จะมีนะคะเป็นราวนะคะ สามารถแขวนผ้าได้ข้างบนก็เก็บเป็นพวกกระเป๋าเดินทางอะไรของเราได้นะคะ แล้วก็มีพรมเช็ดเท้าให้ตรงนี้นะคะ แล้วก็ห้องน้ำอยู่ทางนี้ค่ะคุณผู้ชม ห้องน้ำใหญ่อลังการมากว่าแต่ไฟอยู่ตรงไหน โอเค ขอเปิดไฟก่อน ห้องน้ำค่ะคุณผู้ชมเข้ามาปุ๊บจะเจอกับห้องน้ำนะคะ ในห้องนอน Master Bedroom เป็นห้องน้ำที่ใหญ่ มุมนี้นะคะก็จะเป็นสุขภัณฑ์ชักโครกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมที่เขาติดเป็นกระเบื้องคล้ายๆลายโมคล้ายๆกับโมเสกนะคะ อันนี้ก็คือเน้นความเรียบหรูโก้นะคะ ทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นประตูหน้าต่างนะคะ สามารถเปิดประตูหน้าต่างตรงนี้นะคะ ระบายความชื้นในห้องน้ำได้นะคะ ทุกคนแล้วมุมที่กุ้งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นมุม shower นั่นเองค่ะ มี shower ตัวใหญ่อยู่ข้างบนให้นะคะ1ตัวด้วยกัน มุมนี้นะคะเป็นโซนอ่างล้างมือนะคะ ซึ่งก็เป็นอ่างล้างมือทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็ top ตรงนี้ก็จะเป็น top ลายหินนะคะ ก็เน้นความหรูหรานะคะ ตรงนี้ก็สามารถเปิดออกมานะคะ เก็บข้าวของที่เราต้องใช้ในห้องน้ำได้เป็นอย่างดี มาพร้อมกับนะคะ กระจกนะคะ เป็นบานกรอบไม้แบบนี้เลยค่ะทุกคนในห้องนอน Master Bedroom ตรงนี้นะคะ จุดเด่นของเขาก็คือเตียงนอนของเรานะคะ จะหันหน้าไปทางสระว่ายน้ำพอดีนะคะ ซึ่งเราก็สามารถเปิดประตูบานสไลด์ตรงนี้นะคะ ออกไปว่ายน้ำข้างนอกแล้วก็เดินกลับเข้ามาที่ห้องเราก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนออกไปดูสระว่ายน้ำข้างนอกอีกทีนะคะ ก่อนออกไปเดี๋ยวเราไปดูส่วนอื่นกันก่อนแล้วกันนะคะ ตรงนี้เป็นโถงทางเดินนะคะทุกคนติดกับห้องโซนรับแขกนะคะ เราก็จะเดินไปข้างในแต่ก่อนที่เราจะไปโซนนู้นนะคะ กุ้งอยากให้ทุกคนมามุมนี้ก่อนค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นมุมห้องน้ำของแขกที่มาเที่ยวพูลวิลล่าที่บ้านเรานะคะ พอเปิดเข้าไปปุ๊บเนี่ยทุกคน มันก็เป็นห้องน้ำที่ใช้สำหรับรับแขกจริงๆนะคะก็เราก็จะเจอกับบริเวณอ่างล้างมือตรงนี้นะคะ ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นมุมชักโครกนั่นเองค่ะ ซึ่งห้องน้ำห้องนี้ก็ค่อนข้างที่จะเล็กนะคะ เหมาะสำหรับรับแขกจริงๆค่ะ เรามาดูนะคะจุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญของบ้านพูลวิลล่านะคะ เพราะว่าพูลวิลล่าส่วนใหญ่เนี่ยแขกที่มาอยู่หรือว่าลูกค้าที่ซื้อไปนะคะ จะเน้นความสะดวกสบายต้องการปาร์ตี้ซะส่วนใหญ่นะคะ หลังนี้นะคะเขาก็เลยจัดนะคะห้องครัวจัดเต็มให้คุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ คุณผู้ชมพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยตรงนี้เราจะเจอกับเขาเป็นไม้แบบนี้เลยนะคะ เวลาที่เราเตรียมอาหารเราก็สามารถเตรียมจากบาร์ตรงนี้ได้นะคะ ซึ่งข้างล่างเดี๋ยวถ้าเราสังเกตดูมันจะมีช่องนะคะ เราสามารถเก็บพวกจานชานช้อนส้อมอุปกรณ์ต่างๆ ที่ใช้ในห้องครัวได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ถัดมามุมนี้นะคะเขาก็ได้มีการติดตั้งนะคะ ตู้เย็นให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตู้เย็นยี่ห้อฮาตารินั่นเองค่ะทุกคน เป็นตู้เย็นที่สามารถเปิดได้ทั้งสองฝั่งแบบนี้เลยค่ะ ก็สามารถเก็บของต่างๆ ไว้ในตู้เย็นได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นตู้แช่นะคะ สามารถแช่เป็นพวกน้ำแข็งทำน้ำแข็งอะไรตรงนี้ได้นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ถัดมาทางนี้นะคะ เนื่องจากพูลวิลล่าอย่างที่บอกไปเราเน้นปาร์ตี้นะคะ แล้วก็เน้นทำอาหารอะไรกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เขาก็ได้มีการติดตั้งนะคะ เป็นเตาไมโครเวฟนะคะ แล้วก็เป็นตู้อบนะคะ ทุกคนซึ่งเป็นยี่ห้อดีมากยี่ห้อเมกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านั่นเองนะคะ ขยับมามุมนี้ทุกคนตรงนี้นะคะ เป็นเคาน์เตอร์ครัว ซึ่งค่อนข้างที่จะยาวมากๆค่ะตรงหน้า top เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลายหินอ่อนนะคะ สีน้ำตาลแบบนี้ดูแบบเรียบหรูมากนะคะ ซิงค์ตรงนี้ค่ะทุกคนก็ต้องบอกเลยนะว่าด้วยความที่เขาเป็นพูลวิลล่าเขาต้องใช้ของดีเกรดดีนะคะ ซิงค์ตรงนี้ก็เป็นอย่างดีเลยนะคะ มาพร้อมกับก๊อกน้ำนะคะ สามารถเคลื่อนแบบนี้ได้เลยนะคะ ตรงนี้ค่ะทุกคนก็จะเป็นที่วางมีดต่างๆนะคะ มาพร้อมกับแก้วไวน์นะคะ กระจกตรงนี้นะคะ สามารถเปิดได้เวลาที่ทำอาหารเราไม่อยากให้กลิ่นมันเข้ามาอยู่ในห้องมากแล้วก็เปิดตรงนี้นะคะ ระบายกลิ่นก็ได้อีกค่ะทุกคน แล้วข้างบนนี้มีอะไรไหนเปิดดูหน่อยสิคะข้างบนนี้นะคะ เป็น บานเคาน์เตอร์นะคะ ที่สามารถเก็บพวกจานชามช้อนส้อมต่างๆนะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างที่จะเยอะมีด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 บานด้วยกันนะคะ เก็บข้าวของได้จุๆเลยค่ะทุกคนยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพี่ช่างกล้องมาทางนี้ ตรงนี้นะคะเขาก็ยังมีนะคะ เป็นเตาไฟฟ้าให้ด้วยกันทั้งหมด 4 หลุม 4 หัวด้วยกันนะคะ เป็นของยี่ห้อเมกค่ะทุกคน แล้วก็มาพร้อมกับฮูดดูดควันนะคะ1ตัวนะคะ ตรงนี้มีปลั๊กให้เรียบร้อยเลย ข้างล่างนี้กุ้งก็ต้องบอกเลยนะคะ ว่าเขาสามารถเก็บพวกอุปกรณ์ต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ทุกคนเพราะว่า มีที่เก็บของเยอะมากๆค่ะนี้นะคะก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ สามารถเก็บของได้ค่อนข้างที่จะเยอะอีกเช่นกัน เอาละค่ะหลังจากที่เราดูโซนครัวเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูมุมโต๊ะกินข้าวนะคะ เราจะเรียกว่าเป็น long table ก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่ามันเป็นโต๊ะรับประทานอาหารที่ค่อนข้างที่จะยาวมากๆค่ะ ตรงนี้เขาได้จัดชุดจานช้อนส้อมไว้มีด้วยกันทั้งหมด 6 ที่ด้วยกัน แต่ว่าเวลาที่เรานั่งจริงเราสามารถเพิ่มบริเวณหัวโต๊ะนะคะ แล้วก็ท้ายโต๊ะได้อีกจริง ๆ ก็นั่งได้ประมาณ 8-9 คนได้เลยนะคะ ทุกคน เอาละค่ะ เรามาดูนะคะ จุดสำคัญของตัวบ้านกันคำว่าพูลวิลล่านะคะ จะไม่มีสระเลยเป็นไปไม่ได้นะคะ ทุกคน ดังนั้นเรามาดูสระว่ายน้ำกันค่ะทุกคนสระว่ายน้ำนะคะ สวยมาก เดี๋ยวทุกคนนะคะ มาดูสระพร้อมๆ กุ้งเลย ตรงนี้นะคะเป็นสระว่ายน้ำมีด้วยกัน 2 ระบบนะคะ เป็นระบบเกลือนะคะกับระบบคลอรีนนะคะ ขนาดความยาวของสระอยู่ที่3คูณ4เมตรนะคะ ซึ่งเป็นไซส์ที่กำลังดีนะคะทุกคนก็เขาได้มีการนะคะทำสระขึ้นมานะคะ มีการปูกระเบื้องที่ค่อนข้างที่จะหรูหรานะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมุม shower นะคะ ก่อนที่เราจะลงสระเราก็อาบน้ำล้างตัวตรงนี้ หรือว่าเวลาเล่นน้ำเสร็จนะคะ ก่อนที่จะเข้าห้องก็สามารถอาบน้ำล้างตัวมุมนี้ได้ค่ะทุกคน กุ้งเข้ามาดูห้องนอนห้องที่2นะคะ ห้องนอนห้องที่ 2 ตรงนี้ก็จะอยู่ติดกับมุมครัวเลยนะคะ พอเราเปิดประตูเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอกับห้องนอนห้องนี้นะคะ ทุกคน ซึ่งเขาจัดไว้เป็นธีมสีชมพูน่ารักมากค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็จะสามารถเปิดประตูนะคะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ ออกไปเป็นโซน garden เตียงนอนตรงนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 6 ฟุตได้ค่ะ ทุกคนตรงนี้นะคะ ก็มีการเล่นตรงผนังนะคะทำเป็นรูปแบบไม้แบบนี้ให้มีโคมไฟให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะเป็นมุมนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่สามารถแต่งหน้าทำผมอะไรตรงนี้ได้นะคะ ก็มีลิ้นชักเก็บข้าวของมาให้ ตรงนี้ก็เป็นมุมที่เราสามารถติดตั้งนะคะ เป็นทีวีได้แต่ตอนนี้เขายังไม่ได้ติดทีวีให้เท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เดินตามกุ้งมาฝั่งนี้ค่ะทุกคนเราก็จะเจอกับ ตู้เสื้อผ้านะคะ คล้ายๆกับมุม walk-in closet ก็เหมือนห้อง master bedroom เมื่อกี้เลยค่ะ ลักษณะตู้นะคะ ทุกอย่างเหมือนกันไซส์เท่ากันนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญทุกคนมาห้องนี้ ห้องนี้นะคะ มีอ่างอาบน้ำอยู่ในตัวด้วยค่ะทุกคนสวยมากเลย พอเราเปิดเข้ามาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอห้องอาบน้ำเราก็จะเจอกับห้องน้ำห้องนี้เลย ซึ่งตรงนี้นะคะเป็นอ่างอาบน้ำที่หรูหรามากเลยค่ะทุกคนนะคะ คือสามารถลงไปนอนแช่แบบสบายตัวได้เลยนะคะ มุมนี้นะคะก็จะเป็นมุมสุขภัณฑ์นะคะ พวกชักโครกนะคะ พวกอ่างล้างมือต่างๆ ก็จะอยู่มุมนี้นะคะ มาพร้อมกระจกกรอบบานไม้ ข้างล่างตรงนี้สามารถเก็บข้าวของตรงนี้ได้ทุกคน อยากจะบอกนะคะว่าเราคนนึงเป็นคนที่ใช้เวลากับห้องน้ำเยอะมากๆ เวลาที่เรามาเที่ยวปาร์ตี้พูลวิลล่า มันเกิดจากการที่เราปาร์ตี้เยอะว่ายน้ำเยอะๆ มันอาจจะเหนื่อยเพลียเราก็สามารถมาแช่น้ำในอ่างนี้ได้ทุกคน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะจ๊ะเขาก็ยังมีมุมนะคะ shower ให้คุณผู้ชมทางนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีฝักบัวนะคะ อันใหญ่ให้นะคะ1อันด้วยกันค่ะทุกคนขึ้นไปดูชั้นบนนะคะ ชั้นบนจะมีอยู่1ห้องนอนกับโซนปาร์ตี้นะคะ ทุกคนตามกุ้งมาทางนี้ได้เลยค่ะ เรานะคะก็จะต้องเดินออกมาในโซนสวนตรงนี้นะคะ ก็เดินลัดออกมาข้างบ้านตรงนี้ จะมีนะคะเป็นบันไดทางเดินแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะสามารถเดินขึ้นไปตรงนี้ได้ พร้อมกับเห็นวิวสระว่ายน้ำด้วย เดี๋ยวให้พี่ช่างกล้องเขาแพนให้ดูนะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ชั้น2ของตัวบ้านนะคะ ซึ่งกุ้งกำลังยืนอยู่บริเวณนี้นะคะ เวลาที่เรามองลงไปมุมนี้เราก็จะเห็นกับสระว่ายน้ำของบ้านนั่นเองนะคะทุกคนซึ่งสวยงามและสบายตามากๆนะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวกุ้งจะพาทุกคนไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายของตัวบ้านกันนะคะ ซึ่งอยู่บนชั้น2นั่นเองค่ะ ตามกุ้งมาทางนี้ได้เลยค่ะ ห้องนอนห้องสุดท้ายนะคะ อยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนซึ่งก็ลักษณะห้องอะไรก็เหมือนกันนะคะ เป็นห้องไซส์ประมาณนี้เตียงเขาเท่ากันเลยนะคะ เป็นเตียงอยู่ที่6ฟุตด้วยกันค่ะ ข้างนี้ก็จะเป็นประตูบานสไลด์บานกระจกนะคะทำให้เราสามารถมองเห็นบริเวณข้างๆตัวบ้านได้นั่นเองค่ะ มีการเก็บนะคะ ตรงนี้เป็นเตาบาร์บีคิวขนาดใหญ่มากค่ะทุกคนเราก็สามารถนะคะปาร์ตี้ปิ้งย่างบาร์บีคิวที่ตัวบ้านของเราได้นั่นเองค่ะ บริเวณนี้เขาตอนนี้เขาเอามาเก็บไว้ในห้องนี้ก่อนนะคะ ทุกคน แล้วก็ขยับมาทางนี้จ้าทางนี้นะคะ ก็จะเหมือนทุกห้องเลย จะมีตู้เสื้อผ้า built-in ให้เรียบร้อยเลยนะคะทุกคน แล้วก็ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นมุม สำหรับอ่างล้างมืออ่างล้างหน้าต่างๆนะคะ มาพร้อมกับสุขภัณฑ์ชักโครกและห้องนี้ดีอย่างหนึ่งค่ะทุกคน มีประตู หน้าต่างบานกระจกสไลด์ตรงนี้ให้ด้วยนะ แต่เวลาที่เราอยู่จริงเราต้องการความเป็นส่วนตัวเราอาจจะต้องติดผ้าม่านนะคะทุกคน เพราะว่าเราสามารถมองไปเห็นเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านก็อาจจะมองเข้ามาเจอเราได้ด้วยเช่นกันค่ะ แล้วตรงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมุม อาบน้ำนั่นเอง ซึ่งมุมอาบน้ำตรงนี้นะคะ ไม่ได้ใหญ่เลยค่อนข้างที่จะแคบสักนิดนึงนะคะ ทุกคนบริเวณชั้น2นะคะมี1ห้องนอนและเขาก็ยังมีลานปาร์ตี้ให้ด้วยค่ะทุกคน ซึ่งบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นพื้นที่สำหรับปาร์ตี้ต้องบอกเลยนะคะ ว่าพื้นที่ใช้สอยสำหรับการปาร์ตี้ตรงนี้เยอะมากๆนะคะ บริเวณที่กุ้งยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เราออกมาจากห้องนอนปุ๊บเราก็จะเจอลานตรงนี้สามารถนั่งพักผ่อนตรงนี้ได้นะคะเขามีเก้าอี้ตรงนี้นะคะ ให้1ตัวนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นพื้นเขาได้มีการทำการปูพื้นหญ้าเทียมให้ลูกค้านะคะ เพื่อที่เวลากลางวันเราเดินขึ้นมามันจะไม่ร้อนเท้าหรือว่าเวลาที่เราปาร์ตี้มันก็จะแลดูสดชื่นสบายตานั่นเองค่ะทุกคน แล้วก็มุมนี้นะคะมีเป็นชิงช้านะคะ ให้สำหรับลูกค้านั่งเวลาที่เราทำการปาร์ตี้กันนะคะ และที่สำคัญตรงนี้เหมือนเขาได้มีการสร้างนะคะ เป็นศาลาขนาดใหญ่เลยนะคะบริเวณโซนสำหรับปาร์ตี้นะคะ ข้างบนนี้นะคะ ทุกคนมีพัดลม 1 ตัวให้เพื่อที่จะหมุนทำให้อากาศ flow แล้วก็ถ่ายเทนะคะ มีโซฟานะคะเป็นโซฟาไม้สานแบบนี้ให้นะคะ ค่อนข้างใหญ่ นี่ค่ะทุกคนมันก็จะเป็นพื้นที่นะคะ เราสามารถเดินนะคะ มองเห็นตัวบ้านทั้งหน้าบ้านบริเวณข้างบ้านของเราได้หมดเลยนะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามันเป็นโซนสำหรับปาร์ตี้ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ใช้งานได้จริง ๆ ค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราได้พาทัวร์พูลวิลล่าไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกุ้งสรุปให้อีกทีนะคะพูลวิลล่าที่เรามารีวิวกันวันนี้นะคะ คือพูลวิลล่าอยู่แถวไสยวนซอย 3 นะคะ ซึ่งเป็นโซนทำเลที่ชาวต่างชาติชอบอยู่มากๆค่ะ วันนี้กุ้งเลยอยากจะมาแนะนำนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการซื้ออยู่เอง หรือต้องการซื้อไว้ลงทุนก็ดีนะคะ ซึ่งตรงนี้ปล่อยเช่าเดือนหนึ่งได้ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะ ทุกคนพื้นที่ของพูลวิลล่าหลังนี้นะคะอยู่ที่ 54 ตารางวา มีด้วยกันทั้งหมด 3 ห้องนอน 4 ห้องน้ำนะคะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำ2ระบบนะคะ เป็นระบบเกลือกับระบบคลอรีนนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอยากซื้ออยู่เองหรือซื้อลงทุนนะคะ ก็สามารถทักมาสอบถามนะคะ ปรึกษาคุยกันก่อนได้มาเยี่ยมชมบ้านก่อนได้นะคะที่ LINE ID 061-9454289 นะคะ วันนี้กุ้งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ